ตลาดนี้เนี่ยปลาทูแพงขึ้นเยอะเลยนะแตง
ก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นฤดูปิดอ่าวไงเตยอาหารทะเลน้อยลงก็เลยแพงขึ้นไง สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
พบกับลมฟ้าพยากรณ์กับพวกเราสองคนแตงค่ะ
และเตยค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่บ้านเราประกาศปิดอ่าวไทยเป็นเวลา3เดือนนะคะตั้งแต่ 15 กุมภาพันธ์ถึง 15 พฤษภาคมก็ส่งผลต่อปริมาณอาหารทะเลที่ลดน้อยลงค่ะ
อย่างเช่นที่ตลาดเทศบาลเมืองวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้ราคาของอาหารทะเลปรับราคาสูงขึ้นกว่าปกติค่ะโดยเฉพาะปลาทูนึ่งซึ่งเริ่มขาดแคลนจากเดิมเนี่ย10 กิโลกรัมขายอยู่ที่600 บาทก็ปรับสูงขึ้นเป็น900 บาทรวมไปถึงราคาของกลุ่มหอยต่างๆด้วยนะคะเฉลี่ยกิโลกรัมละ 20-40 บาทแต่ว่าขนาดเล็กลงค่ะ
แต่ว่าก็ส่งผลดีต่อพ่อค้าแม่ค้าอาหารทะเลของฝั่งอันดามันนะคะที่ตอนนี้อัตราการสั่งซื้ออาหารทะเลเพิ่มขึ้นค่ะทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างเช่นที่จังหวัดระนองนะคะแหล่งค้าสัตว์น้ำขนาดใหญ่ของฝั่งอันดามันบรรยากาศการซื้อขายอาหารทะเลในช่วงนี้เนี่ยก็เป็นไปอย่างคึกคักเลยล่ะค่ะ
ค่ะส่วนช่วงนี้นะคะหลายพื้นที่ฝนก็เริ่มลดลงแล้วค่ะเพราะว่าสัปดาห์นี้นะคะลมตะวันออกเฉียงใต้จะมีกำลังอ่อนลงซึ่งจะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิในช่วงกลางวันเนี่ยจะสูงขึ้นค่ะขณะเดียวกันนะคะภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกจะยังมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองได้ในบางแห่งค่ะ
ช่วงนี้มาดูอากาศแบบรายภาคของวันพรุ่งนี้กันบ้างค่ะเริ่มกันที่ภาคเหนือนะคะพรุ่งนี้จะมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่ส่วนภาคอีสานค่ะยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีฝนฟ้าคะนองเป็นบางแห่ง10%ของพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกมีเมฆเป็นบางส่วนนะคะรวมถึงมีฝนฟ้าคะนองเป็นบางแห่ง10%ของพื้นที่ค่ะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลช่วงนี้มีเมฆเป็นบางส่วนและมีอากาศร้อนในตอนกลางวันลงมาทางภาคใต้บ้างนะคะทั้งสองฝั่งอากาศแจ่มใสไม่มีฝนแล้วค่ะ ส่วนอากาศต่างประเทศวันนี้นะคะมีคุณผู้ชมจากทางเดนมาร์กส่งสภาพอากาศมาฝากกันค่ะ Today we have video clip from our viewer in Denmark to share. You can see that the weather is really cold with the lowest temperature around 0 degrees Celsius, causing snowfall throughout the day. This video clip was taken in the northern part of the country, which is an agricultural area. Anyway, thank you very much for this video clip.
It seems like the weather in Europe is still cold, just like in Asia. Many cities are still in winter season, such as in Beijing. The lowest temperature is around -5 degrees Celsius, while the highest temperature during the day is only 5 degrees Celsius. แล้ววันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับลมฟ้าพยากรณ์คุณผู้ชมคะไม่ว่าจะมีฝนหรือจะมีแดด
อย่าลืมมาตรวจสอบกาแฟลมฟ้าพยากรณ์นะคะ
Well, whether it rains or shines.
Don't forget to check with us to win Weather Girl สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาตลาดปลาทูทั้งทีนะเตยสงสัยเย็นนี้เนี่ยต้องกินน้ำพริกปลาทูแล้วล่ะ